ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านผมครับผมนายซีอุสเหมือนครับพวกเกม War Thunder นะครับ แล้วก็คุณวันนี้เราคุณก็อยู่กับ รถถังที่ชื่อ Jagdpanzer 38T นะครับผมหรือว่าชื่อของชื่อมันแบบน่ารักก็คือ Hetzer นะครับผมโอเคนะ Hetzer ตรงนี้ <laughs> ตะกี้ลืมดูนะครับ ก็โอเคครับมาอยู่ในRank 3นะครับ Battle Rating อยู่ที่ 4.7 นะครับผมปากกระบอกปืนที่ อายิ่งใหญ่มากนะครับผมก็คือ 75มิลลิเมตร PAK 39 L 48 ชื่อยาวชิบหายเลย แล้วก็บรรจุกระสุนได้ 41 นัดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะครับผม อันนี้ก็ ไอหมอไอบ้านี่มันอยู่ในTank Destroyer นะครับผม ก็ โอเค จัดไปนะครับผม โอเคครับ ก็มีคน request อันนี้มานะครับผม ตะกี้ลืมพูดถึงชื่อโอเค ขึ้นมานะครับผม ก็มีคน request รถถังคันนี้มานะครับผม request กันมาก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยววันไหนได้มาเดี๋ยวค่อยเอามาขึ้นแล้วกันนะครับผม โอเคนะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ ก็ มีคน request หลากหลายมานะครับผม ก็ถามเรื่องการใช้สิ่งที่เรียกว่ากล้องส่องทางไกล หรือว่า binocular หรือว่า driver camera นะครับผม ก็ จริงๆนะ ผมก็ทำให้แล้วอ่ะ ก็ทำอีกรอบนึงก็คงไม่เป็นไรมั้งโอเค เดี๋ยวผมสอนให้ดูแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับ binocular นะครับผม หรือว่า driver camera เนี้ยนะครับ มันจะอยู่ใน คลิกที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่ control นะครับผม แล้วก็ไปที่ view control นะครับผม มันจะเป็นเมาส์อิ่มอยู่แล้วนะครับ ก็ปกติของเขานะครับ เลื่อนลงมานะครับ นิดหน่อยนะครับ คุณจะเห็นตรงช่องนี้นะครับ เห็นไหมมันจะอยู่ข้างล่าง mouse look activate นะครับ mouse look activate เนี้ยก็คือแบบว่าเหมือนที่ผมใช้ประจำอ่ะในการมองดูรอบๆโดยที่ป้อมปืนไม่หันไปตามลูกศรนะครับ ก็อันนี้ผมใช้ประจำ C หรือก็ delete ก็ได้นะครับ แล้วก็อันล่างคือ driver camera นะครับ driver camera ก็คือไอ้มันจะเป็นช่องของคนขับนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะแปลกๆดีเหมือนกัน แต่ผมว่ามันใช้อะไรไม่ค่อยได้ มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เอาจริงๆนะครับ ก็มันเอาสับไว้ทำหนังนะครับ เอาง่ายๆ driver camera แต่ว่าเอาไว้ทุกคนเอาไว้ประดับเล่นก็แล้วแต่พวกคุณนะครับผม โอเคนะ แต่สิ่งที่ใช้กันอยู่ประจำก็คือ binocular นะครับ binocular ตัวมีตัว มี S ด้วยนะครับผม ก็กล้องส่องทางไกลนะครับ ตัวนี้อยู่นี่นะครับผม อยู่ตรงนี้ ก็การติดตั้งนะครับผมก็แค่กดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ assign button นะครับ แล้วก็เลือกปุ่มที่คุณจำเป็นเลือกปุ่มที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนนะครับ หรือว่าปุ่มนั้น ไม่มีตัวไหนใช้งานนะครับผม ก็ปกติผมก็เลือกเป็นตัว Y นะครับ โอเคนะ หวังว่าทุกคน หลายๆคนที่ ถามเรื่องนี้กันมาก็คงจะตรัสรู้กันทีนะครับผมก็ มีคนถามมากันเยอะ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นหน้าใหม่นะครับ ที่ ไม่เคยไปดูในคลังวิดีโอของผมนะครับผม ก็โอเคนะ หวังว่าผมไม่ต้องทำแบบนี้ทุกคลิปนะครับผม โอเคปาราสา Hetzer นะครับตอนนี้ใกล้ 4,000 Subscribe แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แต่ว่าจะมีคลิปพิเศษก็คือตอนขึ้น 5,000 นะครับผมก็ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ การที่ผมมาเล่น War Thunder นี้ ก็หลายเหตุผลดีนะครับผมแต่โดยหลักๆแล้วก็คือ 1 การตลาดนะครับ <laughs> เห็นหลายๆคนผมจริงๆอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมกำลังสุ่มๆว่าเอ้ย จะเล่นเกมอะไรดีให้คนมาดูดีว่านอกจาก Skyrim อะไรอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็เจออีกอย่างหนึ่งก็คือ War Thunder นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสู้ทาง Skyrim ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใครดูนะครับ ก็ต้องขอบคุณนั้นอย่างนั้นจริงๆนะครับ จากใจจริงเลย มาพูดถึง Hetzer กันบ้างนะ Hetzer นี่เป็น Tank Destroyer นะครับ ในสายทางของJagdpanther หรือว่า Jagdtiger นะครับผม อาจจะคนถามอีกแล้ว พี่ทำไมพี่อ่านว่าแยกอะมันอ่านว่าแจ็คไม่ใช่เหรอ แจ๊ดแจ็คแจ๊ดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรออ๋อ ผมก็คงต้องตอบว่าถ้าคุณอ่านแบบภาษาอังกฤษจริงๆ แบบแนว English จริงๆนะครับผมก็ ต้องเรียกว่าแจ็คนะครับผมแจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดแต่ว่า ถ้าคุณอ้างอิงในภาษาเยอรมันนะครับผมก็ต้องตอบว่า ต้องอ่านว่าแยกนะครับผมแยก ก็เอาไว้ที่หลังแล้วกันเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็อ้างอิงของภาษาเยอรมันดีกว่า เอาภาษาตามแม่ภาษาของมันนะครับ ถ้าใครเห็นชื่ออะไรแปลกๆของภาษาของรถถังเยอรมันเนี่ย คุณลองไป ลงใน Google ก็ได้นะครับ Google Translate อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยแปลให้ แล้วก็อาจจะช่วยออกเสียงให้ด้วยนะครับผม บางทีอะไรวะ ที่มันชอบเยอะที่มันอ่านยากชิบหายอะไอ้ควาสควาเกนอะไรอย่างอะนะ <laughs> ไอ้ที่มันอ่านยากแบบประซบมากๆอะอันนั้นอะ คุณก็สามารถไปลองดูได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร มีคนถามอีก ถามเยอะแยะเลย <laughs> มีคนถามอีกว่าอ้าวพี่ ถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าผมจะพูดแบบภาษาอังกฤษได้ไหมก็ได้นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าคนที่คิดชื่อนี้คือคนเยอรมันนะครับ ดังนั้นถ้าใคร อยากจะฝึก การออกเสียงของในรถถังของฝั่งเยอรมันครับก็ลอง search ในวิกิหรือไม่ใช่วิกิดิใน Google ได้นะครับการออกเสียงค่อนข้างจะถูกนะครับแต่จะให้ถูกจริงๆคุณต้องไปถาม อาจารย์ชาวเยอรมันนะครับอันนั้นคือถูกแน่ๆนะครับ ไม่ถูกจะว่าไงละให้ตายเถอะ ผมว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ขี้ถามนะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ขี้ถามผมก็ขี้ตอบเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วนะครับ เอนจินพัง มุมนี้ดีชิบเป่งเลย เฮ้ยมันน่าจะตายแล้วนะเหลือใครวะ ไฟไหม้นะ2 ครั้งละถ้าครั้งที่3โผล่มานี่มันคงไม่รอดแล้วล่ะ โอเค เหลือตัวหนึ่ง เอาตัวขวาดีกว่าน่าจะยิงง่ายกว่า มันมองไม่เห็นผมใช่ไหมเนี่ย โอ้สูงอีก โอเค3ละ เอ้ยเทคเดียวผ่านปะเนี่ย อ้าว เอ้ยเทคเดียวผ่านว่ะเพื่อน ถึงบอกว่าเทคเดียวผ่านนะแต่ว่ากระสุนนั้น <laughs> กระสุนที่ใช้จริงๆไม่จะเหลือแค่3 นัดแล้ว ไปเลยใครตรงนั้น ผมอ้อมหน่อยดีกว่า มีคันนึงอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงว่าละ เกือบมองไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ย เสียเกือบ จะออกมาไหมจะออกมาไหม จะออกมาไหมเอง แท็กตายไปก่อนแล้วกันนะ เออ โอเคข้างหลังฆ่าผมได้ไม่เป็นไร เฮ้ยเทคเดียวผ่านปะวะ <laughs> โอเค อีกเรื่องหนึ่งมีคนมี หลายคนมากนะครับไม่ใช่เพียงแค่ 2-3 คนนะครับหลายคนมากเขาอยากเอาว่าให้ ID ผมมา ให้ ID ผมมาแล้วให้มารีวิวรถถังคันที่เขาต้องการนะครับอย่างเช่น เขาบอกว่าเขามี M60 นะครับบอกว่าจะเอาไหมนะครับบางคนก็บอกว่ามี IS2 จะเอาไหมไปรีวิว Tank หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็ ขอพูดจากใจจริงนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ เสนอความคิดแบบนี้มานะครับผมก็คือมันไม่ใช่เรื่องดีมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะก็คือแบบว่า เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมก็ มีน้ำใจนะครับความมีน้ำใจ ให้สำหรับคนที่ไม่มีอะไรนะครับก็ขอบคุณมากนะครับแต่ก็ต้องขอปฏิเสธนะครับผมคิดว่าผมอยากจะได้เป็นของตัวเองจะดีกว่านะครับ แต่ขอบคุณจริงๆนะครับจากใจจริงเลย โอ้ชิป กูดักตรงนี้ละง่ายสุดละ ข้อดีของอีตานี่ก็คือมันค่อนข้างจะ low profile หมายความว่า ค่อนข้างจะ ต่ำนั่นหมายว่ามันหมายถึงว่าเตี้ยนะครับผมค่อนข้างจะเตี้ย พอๆกับอีตาสตุกเลยนะครับคุณเห็นอะไรมันนั่นอ่ะมันรอดักผมตรงนั้นอ่ะ ทำไมมันมาทางซ้ายมันเยอะจังวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วอือหืออือหือ ไม่พังเว้ย โอ้โห เขาต้องขอบพระคุณเกาะมันจริงๆนะครับ ทำไมรู้สึกมีคนมาข้างหลังวะ เอ้ยอ๋อตกใจบ้าเอ้ย มาแล้วมาแล้ว เรียบร้อย โอ้ยชิตดีเฉียวขึ้นหัวไปเลย พยายามอยู่ในตำแหน่งที่เราค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าฝั่งมันนะครับผม ถ้าใครอยากจะมีชีวิตรอดนะครับ โอเค ใครมาวะ อ๋อ เฮ้ย ยิงโดนอะไรวะ เฮ้ย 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 what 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 how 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 โอ้ย ด้านหน้าไม่เข้าจริงๆเหรอวะ ใครไม่เหลือ ใครไม่ตายวะ เออ โอ้ย MC สวัสดีครับ มีคน request MC มาเหมือนกันนะ รีวิวทำไมอ่ะ ไม่เอาคันนี้ดิ ดูดิ ยิงง่ายตายช้า เอื้อ เอามาทำไม คันนี้ ชิบหายแล้ว มีคนอยู่หลังผม โอเค ถอยสิครับ ถอยครับ รอให้ใครมาตัดริบบิ้นหรือเปล่าครับ ถอยดิพี่ มันมาแล้วนั่น เห็นไหมนั่นน่ะ ไหวปะวะ ถอยทันเถอะ แม่จ้าไม่อยู่หลังเลยเหรอ โอเค โอเค งั้นรีบทิ้ง แล้วรีบไป เอ้ย ไอวิงข้างหลังแหละมาช่วยกูยิงหน่อยดิ ไอ้บ้าเอ้ย อือหือ อือหือ โอ้ย ไม่รอดว่ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ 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 อุ้ย ได้ไหม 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 ไม่รอดว่ะ เออ เราก็ไม่รอดเหมือนกัน อันนี้ครับ Digger นะครับ Digger Max แต่เราเป็น Hetzer นะครับ มีปืนกลด้วยน่ารักมากเลย ชอบดี แต่ปืนกลของ รถถังของฝั่งทาง Open Cabin อ่ะ มันเสียงเพราะกว่าไงไม่รู้ว่าผมรู้สึกได้นะ เสียงเพราะกว่า อ๋อ กูเห็นละ เราก็จริงเราจริงๆเราก็เตี้ยไปนะ <laughs> มองอะไรไม่เห็นอะไรข้างอะไรอยู่ข้างหน้ากูวะ แต่มีไอ้ Crusader นี่ยังไงวะ อือหือ โอ้โห อย่านะ โอ้ย โดน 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 โอเค ใครมาสะกิดหลังกูวะ รู้สึกแล้วจะมีคนสะกิดหลัง มีคนส่วนใหญ่อยู่ทางไหนวะ มีอาร์คลิสอยู่ตรงนั้น อยู่คันหนึ่ง เดี๋ยวเช็คอีกรอบก่อน เผื่อมีคนเห็น เอ้ยทำไมไม่เข้าวะ Radiator พังครับ Engine ก็พัง ต้องให้มันดับไฟก่อน โอเคมันดับละ ยิง มาสิ มาสิ มุมนี้กูยิงได้วะ มึงถอยไปหน่อยสิวะ เออ ตาย มีคนอยู่ตรงเนี้ย ซึ่งเรายิงไม่ เราไม่เห็นมันอะโอ้ เฮ้ย มันจะบังหะโกหาพระอะไรของคุณเนี่ย โอ้โหผมรู้ละ มันยิงสู้กับอีกคันหนึ่งอยู่ตรงฝั่งนั้นอะแต่ว่า เราไม่เห็นเอง ไปช่วยเขาหน่อยดีกว่า มีมาทิลด้าอีก <laughs> โอเคไปกูไปไหนไม่ได้ละ กูต้องสู้กับมาทิลด้าก่อน โอเคอยู่นั่นอยู่นั่น ยิงสิยิงยิงยิงเออ เฮ้ยวายไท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 ยเพิ่งผ่านไป เฮ้ยอย่าบังสิไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก็ตายทั้งกลุ่มหรอก นั่นไง ไม่กล้าออกไปอะออกไปแล้ว มีสิทธิ์เลี่ยง เซต เอนจินพังครับ เฮ้ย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  โอ้ M18 พี่ โอ้ เอ้ยอะไรวะ อะไรจากไหนวะอะไรจากไหน โอ้กูว่าแล้วใครยิงกูวะ อะไรของมันอะ อะไรของมันวะ เอา เวนแล้ว นัดสุดท้ายวะ ได้เปล่าวะ เออไม่รอด ยิงพี่ลึกมากเลยเอง ก็อารมณ์ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครจะเล่นทางสายทางนี้นะครับ นี่ก็ได้ครบแล้วนะครับ เหลือแค่ rank 5นะครับต้องขอบคุณมากเลยที่ request กันมานะครับ โอเคนะ ก็ ในเรื่องในหลากหลายเรื่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆที่ติดตาม สำหรับเกมนี้กันมาตลอดนะครับผมก็ อันนี้มีผู้ติด Subscribe เนี่ยก็ใกล้หลัก 4,000 แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็เป็น 5,000 นะครับผม 5,000 ปั๊บก็หมื่นเลย <laughs> ไม่ใช่ละ ก็ต้องขอบคุณนะครับผมที่กด Subscribe แล้วกดไลค์ในเพจด้วยนะครับผมนะ ก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเรื่อง Request ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องการติชมนะครับผมก็ ขอบคุณจากใจจริงว่า มีการติชมที่เป็นภาษาสุภาพกันมา ส่วนใหญ่นะครับผมก็ ขอบคุณมากๆนะครับผมก็เอานำมาปรับปรุงแล้วนะครับผมเจอกันคราวหน้านะครับผมก็คราวหน้าจะเป็นอะไรก็ขอให้ทุกท่านเดากันเองกันก่อนนะครับ request ก็ขอให้เป็น request อะไรที่ พอทำได้นะครับผมโอเคนะแล้วก็สำหรับคนที่ request ยาก ก็ได้นานนะครับสำหรับคนที่ request ง่ายๆนะครับที่สิ่งที่ผมมีอยู่แล้วนะครับก็จะได้เร็วแน่นอนนะครับ แล้วก็ แบ่งเวลาการเรียนการเล่น การทำงาน แล้วก็ ชีวิตส่วนตัว ครอบครัว ให้ถูกต้องนะครับ manage ชีวิตตัวเองการจัดการชีวิตของตัวเองให้ดีนะครับผมเพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะต้องมันกินเวลาของคุณเยอะพอสมควรในแต่ละวันนะครับผมยิ่งแรงสูงคุณต้องกินเวลาเยอะมากๆคุณต้องจัดการตารางชีวิตของตัวเองในแต่ละวันให้ดีๆนะครับผมโอเคนะแล้วก็ เรียนรู้แบ่งสถานการณ์กาลเทศะนะครับผมสมัยนี้เด็กๆไม่รู้จักคำว่ากาลเทศะแปลว่าอะไรด้วยซ้ำไปนะครับผมก็ ให้เรียนรู้ไว้นะครับกาลเทศะ สมควรจะทำในกับใครที่ไหนอย่างไรนะครับโอเคนะเจอกันคราวหน้าครับผมเพราะว่าผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ
せーの、1、2、3、はい。ほい。よー。